เมื่อเด็กสาวเผลอไปโดนรังสีอะไรบางอย่างเข้าทำให้เธอนั้นกลายเป็นมนุษย์ล่องหนได้อย่างหน้าตาเฉย สวัสดีครับ อยู่กับพวกเราช่อง LOMO แล้ววันนี้จะมาสปอยหนังเรื่อง Invisible Sue 2018 ให้เสียงภาษาไทยโดยจันทบุรีเรื่องขึ้นมาเราจะได้พบกับการ์ตูนใน comic ซูซึ่งก็ย่อมาจากคำว่าซูซานหรือว่า Invisible Woman ใน Fantastic Four นั่นเองครับ และหนังสือการ์ตูนเล่มนี้ก็มีชื่อว่า Super Moon จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่เด็กสาวคนหนึ่งที่กำลังสะดุ้งตื่นอยู่ในห้องเรียนที่ว่างเปล่าและเธอก็มีชื่อว่าซูฮัสแมนอ้าวนี่ฉันกำลังฝันไปหรือเนี่ยเพื่อนหายไปไหนกันหมดแล้วนะซูเป็นเด็กที่ไม่ค่อยจะมีชื่อเสียง หรือมีตัวตนอยู่ในโรงเรียน พูดง่ายๆก็คือไม่ใช่ตัวท็อปสำหรับกลุ่มของเพื่อนๆในโรงเรียนที่จะต้องมาสนใจเธอนั่นเองครับ หลังจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่สถานีวิจัยแห่งหนึ่ง พวกนักวิทยาศาสตร์ก็ได้ทำการสร้างสารเคมีอะไรบางอย่างขึ้นมา เพื่อที่จะเปลี่ยนโลกใบนี้ และในเย็นวันนั้น พ่อของซูก็ได้มารับเธอที่โรงเรียน เพื่อที่จะพาเธอไปยังแลบวิจัยของแม่นั่นเองครับ ซึ่งเธอก็ตั้งใจว่าวันนี้จะไปเซอร์ไพรส์เค้กวันเกิดให้กับแม่อันเป็นที่รักของเธอ แต่มาเรียแม่ของเธอก็ยุ่งอยู่กับงานของเธอมากจนเกินไป และก็ไม่ค่อยจะมีเวลาให้กับซูมากสักเท่าไหร่นะขณะเดียวกันนั่นเองซูก็เดินทางมาถึงยังห้องแลบพร้อมกับเค้กก้อนโตนั่นแล้วไง ทั้งพ่อและลูกก็ช่วยกันเตรียมจัดห้องกะว่าจะเซอร์ไพรส์ให้มาเรียภูมิใจสักกันหน่อย แต่ว่าในตอนจุดเทียนเค้กวันเกิดนั้น มันก็มีควันออกมาอยู่ในห้องแลบทำให้เกิดสัญญาณแจ้งเตือนไฟไหม้ขึ้นมา มาเรียที่กำลังกล่าวสุนทรพจน์อยู่ในห้องประชุมก็ต้องรีบกลับมายังห้องแลบของตัวเองโดยด่วน และก็พบว่าทั้งสองพ่อลูกนั้นกำลังจุดเทียนเค้กวันเกิดอยู่นั่นเองครับ ซึ่งนี่ก็ทำให้มาเรียเนี่ยรู้สึกหงุดหงิดนิดหน่อย เพราะทั้งสองก็ได้มาทำให้งานสำคัญของมาเรียพังไปนั่นเอง และมันก็ทำให้ซูเนี่ยรู้สึกผิดหวังนิดหน่อยที่เธอตั้งใจจะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดแม่ของตัวเอง แต่กลับทำงานของแม่พังไปซะงั้น โดยความเป็นเด็กก็เลยรู้สึกโกรธ เธอก็เลยโยนเค้กก้อนนั้นเข้าไปโดนกับเครื่องควบคุมที่อยู่ภายในห้องแลบซึ่งนั่นก็ทำให้มันเกิดการทำงานขึ้นมา ซูจึงคิดว่าจะต้องเข้าไปปิดมันให้ได้ เธอก็กดปุ่มอะไรมั่วซั่วไปซะหมดจนมันก็เกิดเสียงแจ้งเตือนขึ้นมา จากนั้นก็รีบวิ่งไปดูที่เครื่องปฏิกรณ์ เธอพยายามจะปิดระบบมันให้ได้ แต่มันก็เกินที่จะควบคุมแล้วนั่นเองครับ ซึ่งนั่นก็ทำให้เครื่องปฏิกรณ์เกิดการรั่วซึมขึ้นมาทำให้ AI สั่งล็อกประตูห้องโดยอัตโนมัติเพื่อความปลอดภัย และนั่นจึงทำให้ซูไม่สามารถออกไปจากห้องนี้ได้นั่นเองครับ และไม่นานนักเรื่องก็เกิดการระเบิดขึ้นมา ซูก็ได้รับรังสีเข้าไปเต็มๆ จากนั้นภาพก็ได้ตัดไปโผล่มาอีกทีเธอก็ได้รับการช่วยเหลือเป็นอันเรียบร้อยแล้ว เธอได้รับบาดเจ็บเพียงน้อยนิด ระหว่างทางที่กลับบ้านพร้อมกับพ่อของเธอ ซูก็พบว่าบาดแผลที่แขนของเธอนั้น มันมีแสงสีน้ำเงินอะไรบางอย่างเปล่งประกายออกมาแบบน่าขนลุก เธอเนี่ยก็อึ้งไปเลย2 วิในเช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อเธอตื่นขึ้นมาก็พบว่าแขนด้านซ้ายของตัวเองมันหายไปไหนกันนะ ก็เลยได้อ้วกออกมาโดยความประหลาดใจ พ่อก็ได้เข้ามาถามกับเธอว่าเป็นอีหยังนะลูก เธอก็บอกว่าบ่เป็นหยังค่ะสบายดีอยู่สู จากนั้นพ่อก็ได้มาส่งเธอที่โรงเรียนตามปกติซูก็ได้เข้าไปที่ล็อกเกอร์ของเธอและก็พบว่านั่นไงโดนเด็กเปรตที่ไหนแกล้งอีกแล้วนี่เจอหมากฝรั่งเต็มๆเลยและไม่นานนักก็มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งซึ่งเขาก็มีชื่อว่าโทบี้ก็ได้เข้ามาทักทายกับเธอและดูเหมือนว่าโทบี้นั้นจะมีความสนใจเกี่ยวกับการ์ตูนซูเปอร์มูนเรื่องเดียวกับซูด้วยนะครับไม่นานนักบทสนทนาของทั้งคู่ก็ถูกขัดจังหวะโดยแก๊งเด็กสาวที่ชอบแกล้งซูนั่นเองครับและในตอนนั้นเองจู่ๆเนี่ยซูก็ล่องหนไปแบบงงๆเธอจึงได้รีบไปเข้าห้องน้ำในทันทีจังหวะนั้นก็ยืนเปิดน้ำบ่นๆอยู่กับตัวเองว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันนะทำไมตัวของเธอนั้นหายไปซึ่งก็มีเด็กสาวคนหนึ่งมาเห็นเข้าพอดีเธอก็คิดว่าผีต้องหลอกแน่ๆเลยไปจากที่นี่จะดีกว่าจากนั้นซูก็ค่อยๆกลับมาอยู่ในร่างที่สามารถมองเห็นได้อีกครั้งเมื่อตอนที่เธอนั้นกำลังล้างมือเด็กสาวคนนั้นก็ได้เรียกให้ครูมาเช็คดูว่าเธอนั้นถูกผีหลอกจริงๆนะไม่ได้โกหกทางด้านของซูก็ทำเป็นส่ายหัวไม่รู้เรื่องเช่นกันและเมื่อเธอได้เอาแขนไปเป่ากับลมร้อนนั่นก็ทำให้เธอเนี่ยกลับไปล่องหนอีกครั้งแบบงงๆในวันนั้นเธอจึงได้กลับเข้าไปที่ห้องแลบของแม่เธอและก็บอกกับแม่ว่าตัวของเธอนั้นกำลังกลายเป็นมนุษย์ล่องหนนั่นเองครับในเช้าวันต่อมาแม่ของซูก็ได้ทำชาร้อนๆให้กับเธอพอเธอได้กินเข้าไปก็ล่องหนหายตัวไปอีกครั้งหนึ่งและเมื่อเธอเดินเข้าไปที่ตู้เย็นได้สัมผัสกับความเย็นนั่นก็ทำให้เธอเนี่ยกลับมาอยู่ในร่างเหมือนปกติทำเอามาเรียถึงกับเหวอไปเลยจังหวะนี้ซึ่งนั่นก็ทำให้มาเรียเนี่ยอยากจะทำการทดสอบอะไรบางอย่างกับซูแต่ลูกสาวก็ปฏิเสธในทันทีเธอไม่ใช่สัตว์ประหลาดที่จะถูกนำตัวไปทดลองนะแม่แม่ก็เลยสั่งให้ซูเนี่ยห้ามออกไปไหนนะให้อยู่ที่บ้านจนกว่าแม่จะค้นพบว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่แต่ทางด้านของซูก็บ่ฟังก็ได้ไปเรียนเหมือนปกติเมื่อมาถึงก็ได้พบกับโทบี้เด็กหนุ่มสุดฮอตประจำโรงเรียนอีกครั้งหนึ่งเขาเนี่ยก็ได้ยื่นหนังสือการ์ตูนให้กับซูพร้อมกับชวนให้เธอออกไปที่ไหนสักแห่งด้วยกันและก็ถูกขัดจังหวะอีกเช่นเคยเหมือนเดิมในตอนนั้นก็มีเสียงโทรศัพท์แปลกๆออกมาจากเด็กสาวคนนั้นซึ่งนั่นมันก็ทำให้เธอเขินกับเสียงที่เกิดขึ้นจึงได้รีบวิ่งเข้าไปในโรงเรียนกับกลุ่มเพื่อนๆในทันทีและนั่นมันก็เป็นฝีมือของเด็กสาวจากชมรมหุ่นยนต์ที่เธอใช้แอปขายยาในการส่งเสียงเรียกเข้าแปลกๆไปแกล้งเด็กผู้หญิงกลุ่มนั้นหลังเลิกเรียนซูก็ได้ไปพบกับแม่ของเธอที่ห้องแลบเพื่อทำการตรวจสอบอะไรบางอย่างในร่างกายของเธอและพวกเขาก็พบว่าเมื่อซูนั้นได้จับหรือสัมผัสกับสิ่งของซึ่งนั่นก็จะทำให้สิ่งของพวกนั้นล่องหนตามไปด้วยแม้กระทั่งนักวิทยาศาสตร์ที่เป็นเพื่อนของมาเรียเมื่อซูได้ไปแตะที่แขนของเธอนั่นก็ทำให้เธอเนี่ยล่องหนตามไปด้วยนั่นเองครับนั่นจึงทำให้นักวิทยาศาสตร์คนนั้นรับได้ถึงพลังของการล่องหนมันสุดยอดไปเลยแต่ทว่าทางด้านของมาเรียก็รู้สึกเป็นกังวลมากขึ้นกับสภาพของซูเกรงว่าการที่เธอมีพลังนั้นมันอาจจะไม่ปลอดภัยมันอาจจะมีใครบางคนนำการทดลองเธอไปใช้ในทางที่ผิดนั่นเองครับเธอจึงคิดว่าอยากที่จะล้มเลิกการทดลองพวกนี้ออกไปซะทางด้านของซูก็ไม่อยากจะโดนลบพลังล่องหนออกไป ก็เลยรีบวิ่งหนีแม่ออกมาซะงั้นแม่สาวนักวิทยาศาสตร์อีกคนก็เหมือนจะแอบจิกข้อมูลการทดลองอะไรบางอย่างออกไปด้วยเช่นกันตอนที่เผลอตัดภาพมาที่ร้านอาหารซูก็ได้มานั่งพูดคุยอยู่กับเด็กสาวที่อยู่ในชมรมหุ่นยนต์ซึ่งเธอก็มีชื่อว่าแอปซูพยายามจะบอกถึงอาการแปลกๆที่เธอเป็นอยู่ในตอนนี้ซึ่งก็เป็นการล่องหนนั่นเองแต่ก็ถูกขัดจังหวะโดยแก๊งเด็กเปรตอีกครั้งหนึ่งกะว่าจะเข้ามาพูดบูลลี่เธอสักหน่อยเพื่อความสนุกของตัวเองซูเนี่ยก็เลยหาจังหวะเอาคืนกลับสบางใช้วิชาล่องหนหายตัวจัดการกับแม่เด็กสาวคนนั้นและแก๊งเพื่อนๆจนวิ่งเตลิดออกจากร้านไปแบบร้องไห้ขี้มูกโป่งซึ่งนั่นก็ทำให้แอปถึงกับงงเลยว่าซูทำแบบนั้นได้จังใดกันนะโคตรเจ๋งเลยเพื่อนตัดภาพมาทางด้านของนักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อว่าดร.ดิวเขาก็ได้รับวิดีโอการทดลองวิชาล่องหนในห้องแลบของมาเรียนั่นจึงทำให้เขาโทรติดต่อไปหากับใครบางคนทางด้านของซูที่กำลังกลับมาถึงบ้านแม่ก็ได้ไปเรียกให้เธอตื่นขึ้นมาแต่ในจังหวะนั้นก็ถูกกลุ่มชายแปลกหน้ามาลักพาตัวเธอไปซูก็เกือบจะโดนไปด้วยเช่นกันแต่ดีที่เธอใช้พลังล่องหนนั้นหนีหายไปได้ซะก่อนโจรก็งงไปเลยสิครับจังหวะนี้หายไปไหนเร็วแท้เธอจึงได้รีบติดต่อมาหาพ่อของตัวเองแต่ทางด้านของพ่อก็ยังคงไม่ว่างติดงานอยู่นั่นเองเธอจึงได้ไปหาโทบี้ที่โรงเรียนเพื่อขอความช่วยเหลือจากนั้นโทบี้ก็ได้พาเธอไปกกตัวอยู่ที่บ้าน2 ต่อ 2 ซูจึงได้เล่าทุกอย่างให้กับโทบี้ได้ฟังและก็ได้โชว์พลังล่องหนไป1 step ทำเอาโทบี้ถึงกับเผลอไปเลย19วินาทีแถมโทบี้ยังคอยปลอบกับซูอีกว่าเธอมีพลังแบบนี้ควรจะใช้มันนะเธอก็เหมือนตัวการ์ตูนอย่างซูเปอร์มูนในหนังสือการ์ตูนที่มันมีพลังล่องหนที่วิเศษเกินใครจนในเช้าวันต่อมาทั้งคู่จึงได้พากันกลับมาที่รถของมาเรียแม่ของซูเพื่อที่จะมาเอาแล็ปท็อปที่อาจจะช่วยให้เธอนั้นตามหาคนที่จับตัวแม่ของเธอไปได้นั่นเองและจู่ๆเธอก็ได้รับสายโทรศัพท์จากใครบางคนที่สั่งให้เธอเนี่ยรีบเข้าไปหลบอยู่ในท้ายรถให้เร็วที่สุดตอนแรกก็เหมือนจะไม่กล้าแต่นี่อาจจะเป็นทางที่ดีก็ได้นะทั้งสองจึงได้รีบพากันเข้าไปหลบในทันทีและก็ไม่นานนักก็มีเสียงจากกลุ่มชายฉกรรจ์ได้เข้ามาตามหาเธอที่บ้านอีกครั้งรถก็ถูกขับพาไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งพอมาถึงก็ได้ยินเสียงของเด็กสาวที่จัดการกับคนแปลกหน้าด้วยเครื่องช็อตไฟฟ้าและมันก็เป็นใครไม่ได้เธอก็คือแอปนั่นเองครับและที่ที่พวกเขาอยู่ในตอนนี้มันก็คือ DEC หรือศูนย์วิจัยของแม่สู่ที่เธอทำงานอยู่ในนี้นั่นเองครับจากนั้นทั้ง3ก็ได้คิดเริ่มวางแผนกันสู่เธอก็ได้บอกว่าแม่ของเธออาจจะถูกจับเป็นตัวประกันอยู่ที่นี่เธอจะต้องเข้าไปช่วยแม่ของเธอแอปก็เลยอาสาที่จะเฝ้าอยู่ด้านนอกและได้ให้เครื่องสื่อสารไว้กับทั้งสองคนจากนั้นสู่ก็ได้ทำการใช้วิชาล่องหนพาโทบี้เข้าไปเป็นเพื่อนอีกหนึ่งคนทั้งสองเนี่ยก็รีบเข้าไปในศูนย์วิจัยทันทีจังหวะนั้นโทบี้ก็เผลอไปโดนชนพวกนักวิทยาศาสตร์ไปหนึ่งแมตช์เหล่าสาวๆถึงกับงงกันไปเลยทีเดียวว่าไอเด็กคนนี้มันมาจากไหนกันนะโทบี้ก็ล่องหนโชว์ไปอีกหนึ่งรอบทำเอาทั้งสามถึงกับเหวอกันไปเลยทีเดียวครับเมื่อมาถึงยังห้องแลบของมาเรียทั้งสองก็ไม่พบใครสักคนโทบี้ก็ไปเจอเข้ากับโทรศัพท์ที่ตกอยู่บนพื้นหนึ่งเครื่องและนั่นมันก็เป็นของแม่ซูโทบี้จึงรีบไปบอกให้กับซูแต่ว่าซูนั้นก็ใช้พลังล่องหนมากจนเกินไปมันดูดพลังของเธอออกไปเป็นอย่างมากทำให้เธอนั้นง่วงนอนและเพลียมากขึ้นแอปก็ได้แจ้งมาว่าคนของดร.ดิวกำลังจะไปจับพวกเขาที่ห้องแลบแล้วเหมือนกันแต่ทั้ง3คนเนี่ยก็สามารถพากันหนีออกมาจากที่นั่นได้แบบปุดบิดเกือบจะโดนจับได้แล้วเหมือนกัน จากนั้นแอปก็ได้พาทั้งสองคนมากบดานที่บ้านป้าของเธอ จากนั้นป้าของแอปก็ได้เรียกให้ซูมาคุยกับเธอเป็นส่วนตัว มารู้ทีหลังอีกทีกลายเป็นว่าป้าของแอปเธอรู้จักมาเรีย พวกเธอเคยเป็นคู่หูกันมาก่อน และเธอยังบอกอีกว่า เธอก็เคยเตือนเกี่ยวกับการทดลองนี้แล้ว แต่มาเรียก็ไม่ยอมฟัง แม่ของเธอนี่มันดื้อจริงๆนะ จากนั้นภาพก็ตัดมาที่แอป เธอกำลังแฮกเข้าไปในโทรศัพท์ของมาเรีย แล้วก็ไปเจอเข้ากับคลิปที่เธอนั้นได้อ่านเอาไว้ ขณะที่กำลังวิ่งหนีแล้วก็ถูกจับตัวไปนั่นเองครับ และซูก็ได้ไปเจอเข้ากับ AI ที่เป็นผู้ช่วยของมาเรียที่ถูกซ่อนอยู่ในกระเป๋าแล็ปท็อป AI ตัวนี้ก็มีชื่อว่าอัลเฟรดอัลเฟรดก็ได้บอกกับพวกเขาว่าแท้จริงแล้วสารเคมี NT26D ไม่สามารถตอบสนองกับใครได้ ยกเว้นเลือดของซู ดังนั้นดรดิวจึงได้ออกตามล่าหาซูไม่ใช่แม่ของเธอ เพื่อเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จสำหรับ NT26D นั่นเองครับ และภาพก็ได้ตัดมาในตอนเช้า แอปก็ได้สร้างชุด Invisible Sue ให้กับซู ซึ่งมันจะช่วยควบคุม skill การล่องหนให้กับเธอได้อย่างง่ายมากขึ้น เมื่อเธอได้ลองใช้มันก็รู้สึกว่ามันเจ๋งสุดๆไปเลย และจู่ๆเธอก็ได้รับสายโทรศัพท์จากแม่ของเธอ ดูเหมือนว่าเธอนั้นกำลังหนีออกมาจากสถานที่แห่งหนึ่ง มาเรียก็ได้บอกกับลูกสาวว่าให้ไปพบกันที่ตลาดข้างน้ำพุในอีก1ชั่วโมง ก่อนที่สายนั้นจะถูกตัดไป ทั้งสามจึงได้รีบออกไปในทันที และเมื่อมาถึงก็พบว่ามีอะไรบางอย่างแปลกๆไป ใช่แล้วครับ พวกเขาถูกล่อออกมานั่นเองครับ พวกของดรดิวก็แห่กันเข้ามาเป็นหมู่คณะกันเลยทีเดียว ทั้ง3คนก็ไว้ตัวทันขี่รถส่งพิซซ่าอาจสามออกไปนู่นแล้วไง แต่ก็ถูกดักหน้าด้วยดรดิว พวกเขาจึงได้ใช้แคปซูลพลังงานของแอปติดเข้าไปที่รถส่งพิซซ่ากระโดดเหินข้ามรถของพวกดรดิวไปอย่างสวยงามยาฮู และก็มุ่งหน้ามาถึงยังตำแหน่งของมาเรีย ดังที่ AI ได้บอกพิกัดสุดท้ายเอาไว้ จู่ๆเนี่ยโทบี้ก็รู้สึกว่านี่อาจจะเป็นกับดักก็ได้นะ เขารู้สึกว่าไม่ไว้วางใจในแผนของซูจึงทำให้ทั้งสองเนี่ยเกิดการทะเลาะกันนิดหน่อยนั่นจึงทำให้ซูเนี่ยไล่ให้โทบี้กลับไปหาพวกแก๊งเด็กเปรตนั่นซะถ้าไม่อยากจะช่วย และโทบี้ก็งอนขับรถออกไปแบบหน้าตาเฉย และในตอนนี้โดรนของพวกวายร้ายก็ได้มาตามสอดส่องพวกของซูชุดล่องหนก็ใช้งานไม่ได้เฉยเลย ทั้งสองจึงได้รีบพากันไปหลบในทันที จนพบค่ำพวกของดรดิวก็แห่กันเข้ามาแล้วเหมือนกันซูจึงตัดสินใจโยนสารเคมี NT26D เข้าไปหาพวกมัน แล้วมันก็ระเบิดตูมขึ้นมา จากนั้นภาพก็ได้ตัดไป ตื่นขึ้นมาอีกทีก็นอนอยู่ข้างๆแม่ของตัวเองซะงั้นเฉยเลยซูจึงได้ถามกับแม่ของตัวเองว่าเพื่อนของเธอตอนนี้อยู่ที่ไหนกัน มาเรียเธอก็ตอบว่าอยู่ที่โรงงานร้างนู่นจ้า จากนั้นเธอก็ได้ออกจากบ้านไป มารู้ทีหลังอีกทีนี่มันไม่ใช่แม่ของซูมันคือดรเลเนียที่ปลอมตัวมานั่นเองครับ นักวิทยาศาสตร์ที่ได้จิกข้อมูลไปตั้งแต่ต้นเรื่อง ตัดภาพมาที่โรงงานร้างแม่ของซูตัวจริงที่มาเจอเข้ากับแอปที่ถูกทิ้งไว้เพียงลำพัง ทั้งสองจึงได้รีบพากันกลับมาที่บ้านในทันที ซูก็ตกใจไปเลยหนึ่งแมทคิดว่านี่ไม่ใช่แม่ของตัวเอง มาเรียก็ได้ทำการพิสูจน์ให้เห็นว่าเธอนั้นคือตัวจริง โดยการเปิด AI ของเธอให้กับซูได้ดูนั่นเองครับ จากนั้นทั้ง3คนจึงได้รีบพากันไปที่งานฮาโลวีนที่โทบี้กำลังไป ซึ่งมันก็เป็นงานของพวกเด็กเปรตซึ่งพวกของดรดิวก็กำลังจะไปจัดการกับโทบี้ที่นั่น ระหว่างนั้นมาเรียก็ได้เอายาถอน skill การล่องหนให้กับซูแต่ซูก็ได้ปฏิเสธมันไป เธอคิดว่ามันไม่จำเป็นที่เธอจะต้องรักษานะ เมื่อมาถึงพวกเขาก็เข้าไปในงานทันที ซูกำลังเดินตามหาโทบี้และก็ไปเจอเข้ากับไอรีน เด็กสาวที่ชอบแกล้งเธอ และซูก็สังเกตเห็นว่านี่มันไม่ใช่ไอรีนตัวจริงแน่ๆเลย เธอดูแปลกไปมากจากเดิม แท้จริงแล้วไอรีนตัวจริงนอนสลบอยู่ในห้องน้ำนู่นจ้า ซูก็เลยสั่งให้แอปกดพ่นควันเพื่อที่จะไปเอาตัวของโทบี้ออกมา จากนั้นซูก็พยายามปรับความเข้าใจกับโทบี้ใหม่อีกครั้ง และเลเนียที่ปลอมตัวมาเป็นไอรีนก็โผล่เข้ามาจับตัวของโทบี้ ซูจึงได้ทำการใช้ skill ล่องหนและก็อ้อมไปที่ด้านหลังของเลเนีย พร้อมกับฉีดยาถอน skill การปลอมตัวให้ของเธอออกไป ตัดภาพมาอีกทีทั้ง 3 คนก็พาตัวของเลเนียขึ้นรถลากไปบนดาดฟ้านุ่นแล้ว และจู่ๆก็มาเจอเข้ากับป้าของแอปอย่างน่าประหลาดใจ เธอมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกันนะ ท้ายสุดกลายเป็นว่าป้าของแอปเป็นผู้บงการอยู่เบื้องหลังทั้งหมดของเรื่องนี้ เธอต้องการให้สารเคมีเข้าไปอยู่ในสายเลือดของซูเพื่อตัวของเธอเอง เธอต้องการจะใช้มัน และในตอนนี้เกมก็พลิกกลับด้านแบบหน้าตาเฉย ทุกคนก็โดนจับไปซะหมด ท้ายสุดซูจึงตัดสินใจฉีดยาเข้าไปที่ตัวเอง เพื่อให้ skill การล่องหนของเธอนั้นหายไปซะ และป้าของแอปก็จะไม่ได้ใช้มัน จากนั้นก็ใช้จังหวะที่เผลอติดแคปซูลพลังงานเข้าไปที่วีลแชร์ของป้าแอป จากนั้นป้าก็ถอยหลังเข้าไปชนกับรถยนต์ในทันที แม่ของซูก็โผล่มาพร้อมกับตำรวจเข้าจับกุมพวกชั่วร้ายไปแบบเท่ๆ ซูก็สลบลงไป ตื่นขึ้นมาอีกทีก็อยู่ในคฤหาสน์ของแอปซะแล้ว ก่อนหนังจะจบทั้ง 3 คนก็ได้ไปยืนอยู่บนตึกอย่างกับสไปเดอร์แมน ซูก็ยังคงมี skill ในการล่องหนหลงเหลืออยู่ในตัว ทั้ง 3 คนจึงได้พากันออกไปผจญภัยแบบล่องหนอย่างฮีโร่ โดยก็ตั้งชื่อแก๊งของตัวเองว่า Fantastic Three และหนังก็ตัดจบไปแบบสวยงาม จริงๆเหรอวะ